ไปเฮ็ดติ เฮ็ดจั่งใด
ฝังทิ้งเลยจ้ะ
โอ้
ฉันบ่ค่อยอยากได้เท่าใดดอก
หลาย มีดำบ่
เห็นบางทีไอ้ยายที่นอนนี่เขาก็จะเลือกเด้ ถ้าเขาปูไว้แบบนี้ เขาก็จะเลือก บัดที่นี่ก็จะเปลี่ยนนมแล้วค่ะ มันได้ 4-5 เดือน จะเปลี่ยนนมเป็นนมสัตว์ นมหยัง เนี่ย เดี๋ยวก่อนหาน เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน โน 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 อ๋อ พอก่อน เดี๋ยวยายไปใส่ให้ลูก เดี๋ยวยายไปใส่ให้ เนี่ยว่าลูกหลาน ป้าก็เก็บไป ก็อยาก ถ้าเขากินนมอิ่มเขาบ่กิน ไม่ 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 ไม่
นอนก่อน นอนก่อน มุหมอนเด้อ มุหมอนเด้อ เอาแล้ว มุ
ได้กินอย่าง
มุ เออ
เออ หมุนหมอนดีๆ
เออ โอ้ย นิ่มหลาย
เขาจะเอาหมอนยับไป
นั่น
เขาจะ
หนุนหมอน
หมอนมา หมอน
นี่มากางมุ้งนอน
นอนแบบสบาย
วาสนาของเขาไม่ได้รู้ ถ้าเขาว่ามีทางเขามันก็พยายามกัน
หมดตัว หมดแล้ว
ดีแล้ว อันนี้ไปขีดตรง
ครับ
สมัยนั้นฉันก็ไปเรียนรถอยู่สุขุม พ.ศ. 16
รถหยังครับ
รถ ไอ้นายจะนอนอยู่ มึงจะไปกับยาย
ก็มันกินนมแล้ว แล้วตามันสลึมสลือสลึม
ดม เขาดมทุกอย่างที่เขาเห็น
ทั้งหมดจักโตเลี้ยงควาย
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ 50 ตัว รวมยอด
50 ตัว จ้ะ ครับ ไอ้ที่มันมีลักษณะแปลกของเขานี่ ตัวใด ตัวนี้
จ้ะ
ตัวนี้มันเป็นยังไงครับ ความแปลกของมัน
เขาบ่ค่อยกินหญ้าจ้ะ เขาบ่กินหญ้า เขากินอย่างอื่นแทนหญ้า ตอนนี้กำลังเริ่มจะหัดกินจ้ะ
จักเดือนแล้วครับ
5 เดือน
5 เดือนจะเข้าแล้วจ้ะ
ส่วนมากกินนี่หยังครับ
ส่วนมากเขาจะกินนมเป็นหลัก แล้วเขาก็กินขนมมั่ง กินเล็กๆ น้อยๆ กินหญ้าเล็กๆ น้อยๆ ไป กำลังหัดกินหญ้า บางทีก็กำมือหนึ่งก็กินบ่หมดหรอกค่ะ
แต่ว่า
กินขนมปัง กินขนมปังแน่ กินมาม่า กินหมี่ กินขนมนางเล็ด
อืม
จ้ะ เขาจะกินขนมเป็นส่วนมากตอนนั้น แต่ตอนนี้เขาก็
นอน
จะให้เขากิน